สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการศึกษากันนั่นเอง หลายๆคนเนี่ยนะครับผมถ้าเรียกได้ว่าติดตาม Mystery World กันมานานเนี่ยก็จะรู้เลยนะ ว่าผมเนี่ยอินเรื่องการศึกษามากขนาดไหนถูกไหมนะครับผมก็เรียกได้ว่าอินมากๆนะครับ แล้วในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะเอาประเด็นหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศจีนเนี่ยเอามาหยิบยกให้กับทุกคนได้ฟังกัน และพูดไปถึงทางแก้ไขปัญหานี้ด้วยนั่นเองว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกแล้วเราจะแก้ไขมันได้ยังไงครับ เรื่องราวของวงการการศึกษาที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับผมก็คือราคาของการศึกษาที่ดีที่ทำลายชีวิตผู้คนครับ ราคาที่ทำลายผู้คนเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่ามันคงต้องมากมายมหาศาลมากๆถูกไหมจริงๆแล้วผมก็เคยพูดไปแล้วเรื่องติวเตอร์เนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมการที่ว่าติวเตอร์สมัยใหม่เนี่ยโอ้โหคิดค่าเรียนแพงมากๆเลยอ่ะก็ได้สร้างความลำบากนะครับผมให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองถูกไหมแต่เรียกได้ว่าถามว่ามันมันแพงจนทำลายชีวิตเลยไหมเนี่ยในบางคนก็อาจจะมีนะครับผมแต่อาจจะเป็นส่วนน้อยมากๆนะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ถามว่ามันคงไม่ถึงกับการทำลายชีวิตของใครคนหนึ่งหรอกแต่มันก็เรียกได้ว่าสร้างภาระเพิ่มขึ้นให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ในการที่จะต้องจ่ายค่าเรียนพิเศษให้กับลูกเพิ่ม แล้วเรียกได้ว่าพ่อแม่เนี่ยเกือบทุกคนนะครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คงอยากจะให้ลูกตัวเองเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาหาได้ถูกไหมพวกเขาก็ยอมที่จะทุ่มเททุ่มทุนนะครับผมในการที่จะให้ลูกเนี่ยได้เรียนดีๆ บางคนเนี่ยนะครับผมถึงกับส่งลูกมาเรียนจากต่างจังหวัดเนี่ยมาเรียนในกรุงเทพเลยครับซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยก็พอจะมีให้เห็นได้นะครับผมเรียกได้ว่าก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยก็แล้วกัน แต่เคสในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเคสที่มันเกิดขึ้นในจีนนะครับผมและพวกเขาเนี่ยก็กำลังแก้ปัญหานี้อยู่ด้วย เนื่องด้วยการที่ว่าการศึกษาไทยมีการแข่งขันที่เข้มข้นแล้วนะครับแต่การศึกษาของประเทศจีนเนี่ยมีการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าประเทศไทยซะอีก ด้วยจำนวนประชากรที่มีมากกว่ากันมากๆนะครับแล้วไอ้ที่ที่มันเป็นท็อปสุดเลยอ่ะมันมีน้อยมากถูกไหมก็เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะอยู่โรงเรียนดีๆส่งลูกไปได้สิ่งดีๆเท่าที่พวกเขาจะทำได้แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับในไทยเองเนี่ยอาจจะพอได้เห็นว่าอ๋อถ้าเราส่งลูกมาเรียนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดมากรุงเทพในบางครั้งนะครับผมพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะซื้อคอนโดไว้ครับแล้วก็ให้ลูกอยู่ในคอนโดอะไรแบบนี้หรือไม่นะครับผมก็เรียกได้ว่าอาจจะย้ายกันมาทั้งครอบครัวเลยครับก็เรียกได้ว่ามีหลายกรณีนะครับผมแต่จุดที่น่าสนใจก็คือเราจะมาซื้อคอนโดใกล้โรงเรียนอยู่เนี่ยราคาคอนโดใกล้โรงเรียนกับราคาคอนโดโซนอื่นๆในกรุงเทพมันก็ไม่ได้ต่างกันมากถูกไหมนะครับแต่ที่จีนเนี่ยเขาแย่งกันถึงขนาดที่ว่าที่ดินที่อยู่อาศัยที่ใกล้โรงเรียนเนี่ยนะครับผมราคาจะแพงแบบแพงเว่อร์ๆแพงแบบหูฉี่สุดๆเลยนะครับผมซึ่งทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องการจะส่งลูกมาเรียนโรงเรียนดีๆระดับท็อปเนี่ยนอกจากจะต้องจ่ายค่าเทอมที่แพงแล้วอ่ะยังต้องให้ลูกแข่งขันสูงแล้วด้วยยังต้องทุ่มเงินมหาศาลนะครับผมในการที่จะ เอามาหาที่อยู่ให้กับลูกนั่นเองครับ และปัญหานี้เนี่ยฟังดูก็แบบว่าเฮ้ยในไทยมันก็แพงนะคอนโดใกล้โรงเรียนดังๆในใจกลางกรุงเทพอะแต่คือแบบว่าในใจกลางกรุงเทพเนี่ยจะทำเลใกล้โรงเรียนหรือไกลโรงเรียนนะถ้าเป็นใจกลางอะมันก็อาจจะราคาอยู่ใน range เดียวกันหมดไงแต่ที่จีนเนี่ยมันแบบว่าโอ้โหปัญหานี้มันชัดเจนมากๆเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าแบบอพาร์ตเมนต์เก่าๆอายุมากกว่าหกสิบปีนะอพาร์ตเมนต์ด้วยนะครับผมอพาร์ตเมนต์อ่ะหกสิบปีราคานะครับผมที่ใกล้โรงเรียนเทพๆเนี่ยนะครับผมอยู่สูงถึงยี่สิบหกล้านบาทครับคือแพงมากๆอ่ะยี่สิบหกล้านบาทนี่ถ้าไปซื้อในประเทศไทยนะครับผมก็คือได้คอนโดระดับแบบ branded resident แล้วนะครับผมแบบว่าคอนโดระดับท็อปสุดแล้วอะแต่อันเนี้ยได้ห้องเก่าอายุหกสิบปีอะมันเลยเป็นสาเหตุยังไงล่ะว่าพ่อแม่ชาวจีนเนี่ยถึงตั้งความหวังไว้กับลูกเป็นอย่างมากลูกเนี่ยแทบจะเป็นทุกอย่างเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่ามันทำให้การลงทุนตรงนี้เพิ่มเข้ามามากกว่าเรียนพิเศษซะอีกเรียนพิเศษถามว่าเป็นส่วนใหญ่ไหมในวงการการศึกษาของจีนเนี่ยถามว่าใหญ่ไหมใหญ่มากๆนะครับผมเพราะว่ามันกระทบของทุกภาคส่วนแล้วก็คนเนี่ยทุกชนชั้นนะครับผมส่วนปัญหานี้เนี่ยเรื่องที่อยู่แพงมากๆนะครับผมก็เรียกได้ว่ากระทบหมดเลยเหมือนกันนะครับผมเพราะหนึ่งเลยคนที่ด้อยโอกาสนะครับผมไม่มีกำลังทรัพย์ก็คือหมดสิทธิ์นะครับผมไม่มีโอกาสที่จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับหรือไม่ก็มีโอกาสน้อยของน้อยมากๆนะครับผมที่อาจจะเป็นนักเรียนทุนได้แต่เรียกได้ว่ามันยากของยากมากๆครับที่จะเป็นไปได้นะคนชั้นกลางเนี่ยนะครับผมอันนี้เจอปัญหาที่สุดเลยเพราะว่าคนชั้นสูงที่รวยมากๆเนี่ยเขาก็คงไม่ติดอะไรหรอกครับผมกับการซื้อบ้านราคาสามร้อยล้านให้กับลูกนะครับผมถ้าเขามีเงินอยู่ในบัญชีสัก สามหมื่น ล้านเนี่ยถูกไหมครับอันนั้นก็อาจจะไม่ได้กระทบอะไรแต่คนที่กระทบจริงๆเนี่ยคือคนชั้นกลางนั่นเองครับผมที่เรียกได้ว่าต้องการที่จะส่งลูกให้ลูกมีอนาคตที่ดีอ่ะพ่อแม่บางคนเนี่ยถึงกับทุ่มเงินเก็บทั้งชีวิตอ่ะเพื่อมาให้ลูกได้เรียนโรงเรียนแพงๆโรงเรียนดีๆโรงเรียนที่เป็นระดับท็อปเลยนะครับและปัญหานี้เองเนี่ยนะครับผมก็ฝังรากลึกในประเทศจีนมาค่อนข้างนานนะครับผมจนล่าสุดนี้เองเนี่ยนอกจากรัฐบาลเนี่ยนะครับผมจะได้เข้ามาจัดการกับวงการติวเตอร์แล้วนะครับผมทางรัฐบาลจีนเองก็ได้เข้ามาแทรกแซงวงการการศึกษาเพื่อที่ว่าจะกระจายความเท่าเทียมให้กับคนทั่วประเทศเหมือนกันนะครับผมอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมอะชอบไอเดียนี้นะครับผมในการที่ว่าการศึกษาไม่ควรจะเป็นธุรกิจที่มาหากำไรนะครับผมควรจะเป็นธุรกิจที่ถูกควบคุมโดยรัฐนะครับคืออาจจะให้มีกำไรได้แต่เราควรจะควบคุมราคาไม่ให้มันแพงเกินไปไม่ใช่ว่าจะต้องเรียนพิเศษในราคาคอร์สละ สามหมื่น อย่างเงี้ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าอนาคตของชาติอ่ะควรจะเป็นธุรกิจที่รัฐบาลอ่ะช่วย subsidize ได้เยอะนะช่วยออกค่าเรียนให้ได้เยอะนะครับผมเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้มีการศึกษาเท่าเทียมกันไงอย่างในประเทศยุโรปเหนือนะครับผมเขาก็เรียกได้ว่าจ่ายภาษีแพงนะครับภาษีอาจจะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรียกได้ว่าครูดีๆการศึกษาดีๆก็มีให้กับเราทุกคนถูกไหมก็เรียกได้ว่าอยากจะสนับสนุนตรงนี้มากๆเลยครับให้ทุกคนได้รับการศึกษาที่ดีนะครับผมทางจีนเองนะครับก็เริ่มที่จะมา ดูประเด็นตรงนี้เหมือนกันโดยวิธีของจีนเนี่ยนะครับผมคือการสั่งย้ายครูออกไปนั่นเองครูที่เก่งๆอยู่โรงเรียนดังๆเนี่ยนะครับผมที่กระจุกตัวอยู่กันในตอนแรกได้ถูกกระจายออกนะครับทำให้คนไม่จำเป็นว่าจะส่งลูกไปให้เรียนกับครูคนนี้ครูเก่งมากๆเลยเนี่ยนะครับผมไปโรงเรียนนี้มีแต่ครูเก่งๆเต็มไปหมดเลยคราวนี้มันกระจายออกไปหมดแล้วไงเพิ่มโอกาสให้มากขึ้นครูเก่งๆคนนี้ไปอยู่โรงเรียนนั้นครูเก่งๆคนนั้นไปอยู่โรงเรียนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการกระจายตัวของ power ทางการศึกษานะครับผมและปัญหานี้เองเนี่ยก็ทำให้วงการการเก็งกำไรนะครับผมของบ้านและที่อยู่อาศัยรอบโรงเรียนชื่อดังเนี่ยพังทลายลงเลยนะครับผมราคาที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้โรงเรียนดังเนี่ยนะครับตกลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ที่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายในเวลาเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการทุบวงการเลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับผมเองเนี่ยนะครับอยากให้มีการแก้ไขแล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับการศึกษาไทยคลิปนี้คือผมไม่ได้มาแบบว่าจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องเอาแบบอย่างทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือเราพูดให้เป็น case study เป็นไอเดียเฉยๆแล้วก็คลิปนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองโลกหรือว่าการเมืองระดับประเทศอะไรเลยนะครับผมผมอยากจะให้เราโฟกัสไปแค่เรื่องการศึกษาเท่านั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเนี่ยอะไรดีก็เอาสิ่งดีของเขามาอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องเอามานะครับผมก็เรียกได้ว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็แล้วกันคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องปริศนาอะไรมากแต่ทุกคนก็คงรู้ว่านี่เป็นเรื่องราวที่ผมอินมากๆนะครับผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยกระจายการศึกษาให้มันเท่าเทียมได้นะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโลกออนไลน์เนี่ยก็คงจะมีผลต่อเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยก็หวังว่าในอนาคตจะมีเทคโนโลยีนะครับผมที่ช่วยกระจายการศึกษาให้เท่าเทียมอย่างง่ายดายมากขึ้นมาในเร็ววันยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วท่านผู้ชมนะครับผมมีแนวทางคิดว่าจะแบบพัฒนาการศึกษาไทยอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าลองมาออกความคิดเห็นกันก็แล้วกันมาช่วยๆกันคนละไม้คนละมือนะเราคนเดียวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างไม่ได้ถ้ารวมกันเนี่ยเราช่วยกันนะครับผมเราจะสามารถพัฒนาการศึกษาของประเทศได้อย่างแน่นอนไม่ใช่แค่ประเทศสิจริงๆยุคนี้เนี่ยโอ้ยเราเลิกมองประเทศได้แล้วเราต้องมองโลกทั้งใบแล้วนะครับผมเพราะว่าคนรุ่นก่อนเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าในยุคสร้างสรรค์พัฒนาโลกอ่ะพวกเขาก็สร้างกันมาอย่างเดียวถูกปะจนไม่ได้ดูว่าเราต้องรักษาอะไรบ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยโลกก็กำลังเผชิญกับภาวะต่างๆอยู่มากมายเลยที่เราจะต้องจำเป็นต้องสู้เพื่อให้เราเนี่ยได้อยู่ต่อไปนะครับผมซึ่งถ้าใครไม่อยากสู้ก็แล้วแต่นะผมไม่ได้บังคับนะครับผมอันนี้ก็แค่เหมือนเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวคิดหนึ่งแล้วกันที่เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันมาเลยวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ